ก็ อย่างแรกเลยครับก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ ที่ยังอยู่ด้วยกันไม่ว่า ไม่ว่าแปลนจะเลือกเส้นทางไหนก็ ก็จะมีทุกคนอยู่ข้างๆเสมอครับแล้วก็ มารอลุ้นกันว่าเส้นทางต่อไปเราจะไปทางไหน นะครับผมรับรองว่าสนุกทุกทางแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นอโศกวิภาวดีรังสิต สุขุมวิทเพลินจิตสีลมนะครับ
ขอบคุณนะ ที่เธอเข้ามา ต่อจากนี้ขอสัญญา จะตั้งใจ
ทางซ้ายหรือทางขวาคืออะไรล่ะครับ
ที่เธอมอบมาให้ฉันเป็นอย่างดี
คนส่งของขวัญมากันไม่หยุดเลย